ครับสวัสดีครับน้องมื้อนี้ก็อยู่กับลุงนัยคือเก่าครับ มื้อนี้ลุงนัยพามาชม บรรยากาศลงแหนะครับเนาะ บัตร500เป็นสระ เพิ่น ให้วานเนาะครับเนาะ500 10 คน ครับ สระก็ประมาณเนื้อที่ประมาณ เกือบไร่นึงนะครับ รวมทั้งคู่มานำ ครับ ก็ลือมาแล้วครับเดี๋ยวรอจับบัตรครับ ว่าผู้ใดจะได้อยู่มุมใดมุมใด ปลาก็หลายอยู่ครับเบิ่งปลาขึ้นดีอยู่ครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนำกันนะครับเด้อ ครับเพิ่นกำลังจับเบอร์กันอยู่ครับ มี10 เบอร์ครับเด้อ ว่าผู้ใดจะได้อยู่ตำแหน่งใดเนาะครับเนาะเบอร์หนึ่งไอ้ฟังทั้งคุณครับก็จะอ้อม ปลาขึ้นดีอยู่ครับปลา บัตร500 บาทครับ10 คน ครับตอนนี้ก็ ทีมงานเพิ่นก็จับแหเรียบร้อยแล้วครับ อีกบ่เกิน5 นาทีครับ ครับนี่10 คนครับ บัตร500 บาทครับ เป็นบ่อเพิ่นเลี้ยงเนาะครับเนาะเพิ่นปล่อยปลาสวายครับพวกปลา นิ่นนะครับเนาะ ครับ
เฮ้ยปลามเคยลบเข้านั่นน่ะ
เอาพร้อมยังพร้อมยัง
จะอยู่แค่จะให้ยังไม่ให้หวานด้วย
พอดีก็ลุงนายก็ได้ถือเมื่อวานกัน เอา3 2 1เอาจวด อุ้ย วานแหประเภทไหนวะ ครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับว่ามันสิ
พี่แขกไม่ไปกลางน้ำเลยนะ
ปลาหลายอยู่ครับ
ปลาโช ดาวแก่เนี่ย
ครับ ตอนนี้แหลงไปในน้ำหมดเลยครับ เดี๋ยว คอยเบิ่งว่า ลุ่นเบิ่งว่ามันหลายบ่
แค่ตรงเนี้ยบ้ามัง โอ้หินมันก็ไม่อยู่อะ
ติดแรงไง ฮะ ติดแรงเปล่า นี่ครับเบิ่งครับเม็ดครับเม็ดบักยางไงเลยครับ
มันเม็ดอะไรเลยเฮียไง
เม็ดปลาเม็ดปลา ครับ อันนี้ก็พิกัดอยู่
มันมีแค่สองคุณก็หวานไปเลย
อำเภอพรานกระต่ายนะครับเด้อ
จริงอ่ะ
จังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
อะไรอ่ะ
หมู่บ้านหนองแขม นะครับเนาะพอดีลุงนายก็ มาเที่ยว มาเฮ็ดธุระเนาะครับเนาะอยู่บ้านไอ้ พ่อตา
ตายแล้ว
ก็เป็นสระของน้องนะครับเนาะเพิ่นเปิดให้ในทีมงานวาน เบิ่งครับ แต่ลุงนายสู้ไปเบิ่งครับเนาะนี่แหเดียวครับนะ ซุ่มยุ่มเลยครับนะ ครับฟังทั้งผมจะเป็นมันน้ำมันลึกครับมันติดปลาหลายมันจับบัตรแล้วแต่ผู้ใดสิได้เนาะครับเนาะ
แห่ได้ถึงขั้นเครียด
ฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเนี่ย ครับก็วานไป ได้ประมาณชั่วโมงนึงครับเนาะปลาก็เริ่ม บางแน่แล้ว เบิ่งผลงานครับนี่ใน ทีมงานของลุงนัยเองนะครับได้แบบ ประมาณสัก50 โลได้อยู่ครับ ได้ทุกคนแหละเพราะว่าเพิ่น เปิดให้วานแบบบัตรราคาบ่แพงปานใดเนาะ ปลาก็เหลือหลายอยู่ครับ แขกเอาปลามาดูเลยแขก แขก เอาปลามาดูหน่อยสิได้เยอะไหม แขก เอาปลามาดูหน่อยปลานิลน่ะ
ว้าปลานิลผมขังไว้นู่นน่ะ
เอา
นี่มีแต่ปลา
ไปขังปลานิลไว้
ไอหวาย
เอาไปปลานี่ไม่มีค่าเหรอ
<laughs> บ้าน มัน
เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับว่าเพิ่นได้หลายปานใด ครับนี่ประมาณนี้แหละครับปลาสวายประมาณตัวละ โล ประมาณโลน้อยๆนี่แหละครับ ปลาโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเบิ่งปลานิลเพิ่น ได้หลายปานใด นี่ปลานิลเพิ่นครับโอ้ ประมาณตัวละ โลกว่า2 โลแล้วครับ ตัว อันนี้พิกัดก็อยู่พุ่นแล้วครับอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเด้อ น้องใดลุงนัยขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยครับเด้อพอดีก็ลุงนัยจะไปหว่านปลาอยู่พูน เพราะว่า หว่านแหไปแล้วเนาะ สวัสดีครับ